วิธีกำจัดปลวกมีกี่วิธี วันนี้มีคำตอบแน่ครับ จาก EVERSOR กำจัดปลวกครับ สวัสดีครับ ผมสิทธิเดชฤทธิ์ลือชัย ในนามบริษัท EVERSOR Termite Solution นะครับ กลับมาพบกันกับ อี พี นี้นะครับ วิธีกำจัดปลวกนะครับ ว่ามีกี่วิธี ซึ่งโดยปกติจะแบ่งออกเป็นสองวิธีใหญ่ๆนะครับ คือวิธีการใช้สารเคมีกำจัด แล้วก็วิธีที่สองก็คือใช้ระบบเหยื่อล่อเพื่อกำจัดปลวกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียในแต่ละวิธีกันครับผม วิธีที่หนึ่งนะครับ การใช้สารเคมีกำจัดปลวกนะครับ เราคุ้นหู กันมาหลายสิบปีนะครับ ว่าเจอปลวกเราจะต้องใช้วิธีการฉีดนะครับ เพราะว่าฉีดแล้วจะทำให้ปลวกนั้นตายทันทีเลยนะครับ และเราก็เข้าใจแบบผิดๆมาว่าพอมันตายแล้วโอ้โหเรากำจัดหมดแล้วตรงนั้นนะครับ มันจะไม่มีปลวกอีกแล้วนะครับ นั่นคืออการเข้าใจที่ ผิดมาตั้งแต่ แรกๆนะครับ ถามว่าข้อดีของวิธีนี้คือเราสามารถหาสารเคมีใกล้มือนะครับ หรือว่าที่มีอยู่ในบ้านของเรา พอเห็นปุ๊บก็เอามาฉีดได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีคือสามารถฉีดทันทีได้เลย แล้วก็ปลวกนั้นก็ตายทันทีที่เราฉีดนะครับ ข้อดีข้อที่สองนะครับ เรา ถ้าเราไม่ฉีดเองหรือว่าถ้าเราไม่สามารถทำเองนะครับ ก็สามารถจ้างบริษัทเข้ามาฉีดหรือว่าทำการกำจัดได้นะครับ ทางบริษัทก็จะมีความชำนาญนะครับ กว่าเราอยู่แล้วนะครับ สามารถฉีดหรือก็ว่ากำจัดได้ สารเคมีที่ใช้นะครับ มีทั้งเป็นเป็นแบบน้ำนะครับ หรือว่าเป็นแบบผง หรืออตอนนี้ก็จะมีเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าใช้โฟมนะครับ อัดเข้าไปตามรอยแตกรอยแยกของปูนนะครับ ในส่วนที่มีตัวปลวกขึ้นมานะครับ อันนี้ข้อดีคือเราสามารถจ้างบริษัท เข้ามากำจัดได้ แล้วราคาก็จะไม่สูงมากนะครับ แล้วแต่ว่า ทำเป็นแบบรายครั้งครั้งเดียวหรือว่ารายปีนะครับ ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับ และข้อดีข้อที่สามนะครับ ถ้าเราไม่จ้างนะครับ เราอยากจะทำเองเราก็สามารถหาซื้อร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านเรา หรือว่าร้าน วัสดุก่อสร้าง ที่มีอยู่แถวละแวกบ้านเราได้นะครับ หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อทางออนไลน์ก็สามารถทำได้นะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วเราก็สามารถเอาไป กำจัด ปลวกที่เราเจอในบ้านเราได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของวิธีการใช้สารเคมีกำจัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันนะครับ ข้อเสียข้อที่หนึ่งของการใช้สารเคมีนะครับ เมื่อเราฉีดณตรงนั้นแล้วปลวกตายทันทีเลยนะครับ แล้วเราก็เข้าใจว่าปลวกนั้นตายหมดรัง จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มันก็จะตายเฉพาะตัวที่โดนน้ำยาณตรงนั้น ซึ่งตัวน้ำยาไม่ได้ส่งผลไปถึงตัวที่อยู่ในรัง ส่วนมากปลวก ชนิดทำลายบ้านที่กัดกินในบ้านเราส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นปลวกใต้ดิน ซึ่งรังของเขาจะอยู่ใต้ดินนั้นนะครับ การฉีดน้ำยาก็ส่วนมากก็จะทำให้ปลวกที่อยู่ในบ้านเราตายเฉพาะตัวที่โดนน้ำยาครับผม ข้อที่สองนะครับ ก็อาจจะทำให้ความเสียหายในบ้านเพิ่มเติมสอดคล้องจากข้อเสียข้อที่หนึ่งนะครับ ปลวกนั้นก็จะหนีนะครับ ปลวกที่ไม่ตายเนี่ยก็จะหนีไปขึ้นจุดอื่นนะครับ อาจจะฉีดข้างล่างก็ย้ายไปขึ้นข้างบนนะครับ ก็มีการย้ายไปขึ้นจุดใหม่ๆนะครับ ก็จะเกิดความเสียหายในบ้านเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าเราฉีดไปแล้วเราคิดว่าหมด พออีกสักเดือนสองเดือนไปเจอจุดใหม่นะครับ ก็เกิดความเสียหายเพิ่มเติมได้นะครับ ข้อเสียข้อที่สามนะครับ บางสารเคมีที่ใช้นะครับ อา อาจส่งผลต่อผู้อยู่อาศัยหรือว่าสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ในกรณีที่ใช้ด้วยปริมาณเกินกว่าที่กำหนดไว้นะครับ ทำให้เกิด ความ เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงหรือว่าผู้อยู่อาศัยได้นะครับ ในกรณีที่ใช้ปริมาณเกินกว่าที่เขากำหนดไว้นะครับ ข้อที่สี่นะครับ การใช้สารเคมีบางสารอาจจะส่งกลิ่นเหม็นนะครับ อาจจะทำให้เกิดการรบกวน ผู้ที่อยู่อาศัยนะครับ หรือว่าอาจจะต้องอพยพหนีออกจากบ้านเรานะครับ หรือว่าอาจจะต้องเขาเรียกว่า ต้องวุ่นวายกันหน่อยนะครับ กว่าจะ ทำการกำจัดปลวกให้หมดไปนะครับ ข้อเสียข้อที่ห้านะครับ ในกรณีที่บ้าน ไม่ได้วางระบบ เขาเรียกว่าระบบท่อน้ำยาเคมีไว้ใต้ฐานอาคารนะครับ บางจุดอาจจะต้องเจาะรอบๆตัวบ้านหรือว่าเจาะในบ้านนะครับ อาจจะส่งผลให้เกิดความเสียหาย ตามพื้นบ้านหรือว่าวัสดุในบ้านเราได้นะครับ ในกรณีที่มีการเจาะมีการ ต้องเจาะเพื่อจะได้อัดน้ำยาลงไปในใน ใต้ฐานอาคารของเรานะครับ ครับที่เห็นอยู่ข้างๆผมนี่นะครับ เป็นตัวอย่างของสารเคมีที่ที่เราใช้ในการอัดน้ำยาหรือว่าการควบคุมปลวกนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วก็มีหลายหลายหลายแบรนด์ สารออกฤทธิ์ก็จะมีหลายสารออกฤทธิ์นะครับ ที่เราใช้อยู่นะครับ แต่อันนี้คือแบรนด์แต่ละแบรนด์ที่เราใช้นี่คือมี มีการควบคุม จากองค์การ อาหารและยานะครับ หรือว่าได้รับอย.ผลิตภัณฑ์ สารเคมีนะครับ ทุกแบรนด์นะครับผม วิธีที่สอง การกำจัดปลวกโดยใช้เหยื่อล่อ termite bait นะครับ เป็นวิธีสมัยใหม่ ที่ได้ผลหรือว่ามีประสิทธิภาพในณตอนนี้นะครับเหยื่อล่อนะครับคำว่าเหยื่อล่อปลวกนะครับก็คือเป็นอาหารของปลวกนะครับซึ่งอยู่ในลักษณะของผงแป้งสีขาวนะครับแล้วในตัวผงแป้งก็จะมีตัวสารที่ไปยับยั้งการเจริญเติบโตหรือว่าการลอกคราบของปลวกนะครับสารออกฤทธิ์ก็จะเป็นแล้วแต่แบรนด์ที่จะใช้นะครับแต่จะเรียกเป็นตัวย่อว่าสาร ไอ จี อาร์ นะครับที่ไปยับยั้งการเจริญเติบโตของปลวกนะครับซึ่งเมื่อปลวกกินเข้าไปแล้วนะครับปลวกจะยังไม่ได้ตายทันทีนะครับจุดประสงค์ก็คือให้เขาเนี่ยนำกลับไปป้อนหรือว่าไปขย้อนป้อนอาหารต่อส่งต่อส่งต่อไปถึงตัวที่อยู่ในรังนะครับอันนี้ก็จะทำให้การกำจัดปลวกได้มีประสิทธิภาพตายต่อเนื่องถึงในรังนั่นเองนะครับระบบนี้มีความปลอดภัยสูงนะครับมีอันตรายต่อคนต่อสัตว์เลี้ยงค่อนข้างจะน้อยนะครับระบบนี้มีประสิทธิภาพสูงในการกำจัดปลวกนะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีหลายๆแบรนด์ที่มาทำการตลาดในประเทศไทยเรานะครับท่านผู้ชมก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ผมจะไม่ลงลึกรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อที่หนึ่งกันครับเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดปลวกสูงนะครับข้อที่สองนะครับมีความปลอดภัยสูงนะครับต่อคนต่อสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็สะดวกโดยที่เจ้าของบ้านไม่ต้องอพยพหนีไปไหนหรือว่าไม่ต้องอาจจะไม่ต้องเสียเวลาเก็บน้องหมาน้องแมวนะครับข้อดีข้อที่สามนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามผลไปกับเจ้าหน้าที่นะครับที่เข้าไปบริการกำจัดปลวกได้นะครับเขาเรียกว่าติดตามผลครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามจนเห็นปลวกตายนะครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปธรรมนะครับสามารถติดตามผลแล้วก็เห็นผลได้จริงนะครับอันนี้สามารถพิสูจน์ได้จริงนะครับแล้วก็สามารถติดตามผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่เข้าไปทำได้นะครับข้อดีข้อที่สี่ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงระบบนี้ได้อย่างดีนะครับในปัจจุบันนี้นะครับในปัจจุบันนี้นะครับระบบเหยื่อเข้าถึงผู้บริโภคค่อนข้างจะเยอะนะครับคุณผู้ชมสามารถจ้างบริษัทแบบมืออาชีพเข้าไปกำจัดปลวกก็สามารถทำได้นะครับหรือถ้าคนไหนที่ไม่สะดวกหรือว่าอยากจะลดคอสในการกำจัดปลวกก็สามารถค้นหาหรือว่าสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะครับในเมื่อมีข้อดีนะครับก็ต้องมีข้อเสียในแต่ละระบบนะครับเรามาดูข้อเสียนะครับว่าระบบใช้เหยื่อล่อมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับข้อเสียข้อที่หนึ่งของระบบเหยื่อล่อนะครับก็คือถ้าคุณผู้ชมจ้างบริษัท เข้ามากำจัดนะครับ ก็อาจจะมีราคาค่าบริการที่สูงกว่าระบบการใช้สารเคมีกำจัดปลวกนะครับ เพราะว่าตัว ระบบเหยื่อล่อทุกๆแบรนด์นะครับ จะเป็นการนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ก็อาจจะมีต้นทุนที่สูงขึ้น หรือว่ามีคอสมีการค่าใช้จ่าย ของหลายๆอย่างเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็ทำให้คอสในการกำจัดปลวกอาจจะส่งผลถึงราคาที่สูงกว่าระบบน้ำยาเคมี ครับผม ข้อเสียข้อที่สองคือต้องมีความรู้ความเข้าใจในการใช้เหยื่อครับผม ผู้ที่นำไปใช้นะครับจะต้องมีความรู้ความเข้าใจหรือว่ามีความเชี่ยวชาญในการใช้เหยื่อเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าถ้าเรายังไม่มีความรู้ความเข้าใจนะครับ เมื่อนำเหยื่อไปใช้แล้ว อาจจะส่งผลให้การกำจัดปลวก ไม่มีประสิทธิภาพ หรือว่า ติดแล้ว ปลวกไม่กินเหยื่อ หรือว่ามีปัญหาหลายๆอย่างที่ไม่สามารถกำจัดปลวกได้นั่นเองนะครับ ข้อเสียข้อที่สามนะครับ ระบบเหยื่อล่อยังมีข้อจำกัดหรือว่าขีดจำกัดนะครับ คือสามารถใช้กำจัดปลวกได้บางสายพันธุ์เท่านั้นนะครับ หลักๆก็จะเป็นสายพันธุ์คอปโตเทอร์เมตนะครับ หรือว่าปลวกชนิดทำลายบ้านเป็นหลักนะครับ อย่างปลวกที่เราเห็นอยู่ด้านนอก ที่ทำเป็นจอมปลวกอย่างเราจะเรียกว่าเป็นปลวกสวนนะครับ ที่อยู่ด้านนอกก็ไม่สามารถกำจัดได้นะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการกำจัดปลวก ที่เอเวอร์เซอร์นำมาเสนอในวันนี้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ หรือว่าความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการกำจัดปลวก ที่เอเวอร์เซอร์มีให้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ ว่าเราจะมีเรื่องอะไรมาให้คุณผู้ชมได้รับฟังรับชมอีกนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ